ขอเชิญรับกอบกับช่อง MCP จูจิม ผมชื่อน้องไก่เหลืองนะฮะ ผมเป็นลูกของ MCP จูจิม
ฮ่าฮ่าฮ่า และผมเอง
MCP Channel 3
เย่
กลับมาแล้วนะฮะ
เย่
เล่นอันนี้ดีกว่านะ
เย่ อุ้ย my god
เจ้านายผมพากเองนะฮะ พ่อผมเป็นพ่อผมเป็นป้าป๋า
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า
น้องยังเป็นป้าป๋า
ฮ่าฮ่า
น้องยังเป็นป้าป๋า
ฮ่าฮ่า
โอเคฮะ
ไปเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยนะ
โอเค
เล่นดีกว่า
โอเค
อ้าว ขึ้นอะไรเนี่ยโอเคฝึกวิ่งฝึกวิ่งฝึก
ฝึกวิ่งฝึกว่าง
อะไรไม่รู้ มันจะมีคนที่เหมือน คุกกี้รันด้วยอะ
ฉันไม่ได้เกย์สักหน่อย
ท่านนายใส่ลิฟต์จริงๆนี่
ฉันไม่ใช่เกย์สักหน่อย
ใช่ อย่ามาโกหก
ไม่ใช่เกย์
ฉันเป็นคุกกี้เชียร์ลีดเดอร์ผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาล
พ่อไม่ใช่เกย์นะเว้ย
เป็นจีนั่นแฟนของนายใช่ไหมคุกกี้ผู้ล่าเริง โอเคเดี๋ยวนายจะได้มาหาฉันแล้ว
โอ้
มาเป็นกองเชียร์ด้วยกันนะ
น้อย
เป็นไงมาแล้ว
น้อยวะคุกกี้รัน ปากจูด้วย
ใช่ไม่ตามจูด้วยอ่ะ
มาเหมือนที่เจ้านายฉันบอกเอาไว้เลยนะว่ามันจะเจ๋งโคตรโคตรเลยเกมคุกกี้รันสวัสดีครับ ผมชื่อเสือเป็นเพื่อนกับไก่เหลือง ผมเป็นเสือตัวสีน้ำตาล
เสือนะ อ้าวคุกกี้ยันมาอีกแล้ว ปากสูงด้วยอ่ะ ตาเล็บด้วยไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจฉันเลยอ่ะ
ออโรร่ายามครับฉันจะช่วยมีชีวิต ชีวาที่ยาวนานกว่านี้ได้ไหม ขอร้อง ฮะตัวไอฮะ ไปเลยคือสม โอเคใส่ใหม่แล้วก็ไปเชียร์ต่อแล้วคุกกี้รันมาอีกแล้วไปก่อน ฮึบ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 จีน่ะ จีน่ะ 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 จีน่ะตายไปเลย เยอะแฮะ ดึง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 กระจึกกระจึง ทุกคนเคยเล่นตัวอะไรนะ ทุกคนเคยเล่นคุกกี้ครีมยูนิคอร์นกันหรือยัง ถ้าเคยเล่น กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ
แล้วถ้าไม่เคยเล่นล่ะ
ถ้าไม่เคยเล่นก็ กดก็ได้นะ ไม่ว่า
แล้วถ้ามันไม่กดล่ะ
ถ้ามันไม่กดก็ ไล่จากช่องซะ
ถ้ามันไม่โกรธก็ดีสิเราจะไม่มีเรื่อง ถ้ามันไม่โกรธเราไง
อ้าวเหรอ นี่ผมจะไปเล่นคุกกี้ครีมยูนิคอร์น ผู้ชมเคยเล่นไหม น่าจะไม่เคยเนอะ ตึงตึงตึง ตึง ตึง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  น่าสงสารไม่ยากเงียบนักนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะไรวะ
เอาล่ะไม่เคยเห็นคนกินข้าวหรือไง
ทำไมถึง 1,000 ไลค์ในเร็วๆนี้ จะต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลย ที่นี่มันชั่วจริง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 
ถ้าสอนในเพจที่ในเกมนี้มีผู้ติดตามถึง 100 คน
ผมน่ะถ้ากดไม่ถึง 10,000 คนน่ะ จะโดนลบข้อมูลทิ้งไม่นะ
และคลิปที่เกี่ยวกับผมก็จะโดน
ผมก็จะโดนลบทิ้ง
แกเป็นแค่ไก่ แกไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวจะโดนลบข้อมูลทิ้งแล้วก็จะลืมอะไรหมดเลยนะท่านผู้ชมจะ
ใช่มันเป็นแค่ตุ๊กตา แต่ก็มีข้อมูล
มันถูกสร้างขึ้นมาเพราะผู้ชมเลยนะ โอ้ ผ่านน้ำข้ามทะเลมา
ถ้าที่จะไม่ใช่ เจ๊ช่วยหน่อยเราดิ้นอยู่ตรงนั้นแหละ
เล่นลูกโป่งก็ได้ ตุ้ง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 
เ
ตุ้ง
เรียนอะไร
อะไรเนี่ยยูทูบเหรอ
ใช่
ไม่เคยเห็นยูทูบหรือไง เด็ก
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินมั้ง
จามนะได้ยินไหม รออีก ติ๊กตักติ๊กตัก2-3 เดือน เห็นผมอยู่ในคลิป บอกอ้าวอย่าพาผมไปนะ
นั่นไงกรรม
เค้กวันเกิด
ผู้ชมเคยเล่นไหม น่าจะเคยเล่นนะ
ตะโกนทำไมวะ
นั่นดิ โอเคกลับมาเล่นกันต่อเนาะ ครับนายไก่เหลืองหรือจะเรียกว่าน้องหรือจะเรียกว่าเจ้าหรือจะเรียกว่าอะไรก็ได้ พูดมา ตุ๊กตูตุ๊กตูตุ๊กตุ๊กตูตุ๊ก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 ตูดู ตุ๊กตูดูตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ไปกันเลย อับ อับอับ ตึกกาตุงกระโดดต้องต้องต้อง ถ้าฉันตกอีกฉันไม่มีโอกาสเลยนะ ยังต้องไปเล่นตัวอื่นนะเพราะว่าเพชรผมไม่พอ ตอนนั้นไปสุ่มตัวละครหมดเลย แต่ก็ได้ตัวใหม่มา2ตัว ก็คือมุดรัดเฟอร์รี่ กับเชียร์ลีเดอร์ ไอตัวนี้ก็ตัวเก่าแล้วนะฮะ ตั้งแต่ EP 2แล้วผมได้มา ตึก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 กระดือตึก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 กระดือตึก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  จึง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  พื้นที่ทำมาจากแพนเค้กเมื่อกี้มันช่างนุ่มนวลซะเหลือเกิน อัพ อัพอัพ เอ๊ะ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  อัพอัพ อา อา เจ้านายมาเล่นแทนผมหน่อยผมจะเข้าห้องน้ำ ครับครับครับ ก็กลับมาที่รายการทูทิมนะครับ น้องไก่ไปเข้าห้องน้ำนะครับเมื่อกี้น้องไก่ไปเข้าห้องน้ำเนาะ
ไก่มันเฉยเลย
เจ้านายครับผมกลับมาแล้ว โอเคเล่นกันต่อเลยนะ ตักตักตูตักกะรีตักตักตูตักกะรีตือตักตาดู ตักกะรีตกตังตุง เนี่ย จะฟื้นมาทำไมอ่ะ โอเคกลายเป็นแฮนด์เค้กเลย โอเคเกม ยิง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  ยิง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  ยิง ยิงมันให้แตก
มันไม่แตกอ่ะ
ไม่แตกก็ไม่ต้องเล่นละ น่าเกลียดจุงเวลาตาย ก็แค่นี้แหละบ๊ายบายขอบคุณครับ